สวัสดีครับพ่อพี่น้องพวกปลายสุขผู้สกลกับสวัสดีซีทุกท่านครับผม สวัสดีอยู่ที่กุดลาดอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สถานที่ลงนะครับ โตเกียวลำซิ่ง งานมืออื่นครับผมมื้อนี้กะ มาลงเวทีก่อนเนาะครับเนาะมาเช็ค ระบบเช็คไฟแสงสี เสียงนะครับแล้วก็ทดสอบซ้อม แดนเซอร์ซ้อมนักดนตรีซ้อมนักร้องเนาะครับเนาะมื้อนี้ ทีมงานเฮาก็มาตั้งแต่เช้าครับตั้งเลยครับนี่เพิ่งแล้วนี่ครับ พร้อมซ้อมได้เลย แต่ว่าระบบไฟระบบจอมันก็สิมาติดอีกต่างหากเนาะครับเนาะ ตอนนี้ทีมงานเราก็เฮ็ด เตรียมซ้อมไว้เรียบร้อยแล้ว ต้องระบบเสียง บ่ได้ซ้อมตู้ ข้างหน้าเฮาบ่ได้เปิดเลย นะครับจักหน่อยก็สิมีการซ้อม จักหน่อย นะครับเตรียมซ้อม เราที่มาแล้วก็ได้ซ้อมนะครับแต่ว่าบ่ได้เปิดตู้ ข้างหน้า บ่ได้เปิดตู้ข้างหน้านะครับเนาะเปิดแต่มอนิเตอร์ซ้อมเพราะว่าเขาขออนุญาตแค่มื้ออื่นมื้อนี้เขาบ่ได้ขออนุญาต ซ้อมแต่ มอนิเตอร์แค่นั้นแหละ ที่ว่าอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็มาพร้อมแล้วรอแต่เปิดเครื่องปั่นไฟ รอทีมงานนักร้องหมดแล้วมาเนาะนักร้องท่านมาครับ พอทราบเฮากับคือเก่า คือกับอยู่ขอนแก่นเนาะทีมงาน นักดนตรีก็ทีมเก่าเนาะครับเนาะนี่ เครื่องเสียงเขาก็เซ็ตเรียบร้อยสมบูรณ์ เตรียมพร้อม เตรียมไว้มื้ออื่นยังไม่ยาก ไฟก็ติดไว้นะครับรอแต่ทีมจอทีมไฟจะมาตีข้างหลังอีก รับรองไฟแสงสีเพียบ
ไม่งั้นเปลี่ยนให้ไหมเนี่ย ไม่งั้นเปลี่ยนให้ไหมเนี่ย ไม่แชร์น่ะ
ไม่แชร์ลงอีกที่มันสูงผุดดิ
เลยบอกเพิ่นมาได้เงินก็สิเปลี่ยนให้ไหมว่าซั่น ได้ยินบ่
นี่นะครับทีมงานท่านก็ตั้งเสร็จสมบูรณ์นะครับสถานที่กว้างขวางมากมายนะครับเงินงานฟรีนะครับ ไปอยู่ไกลแถวนี้ก็มาเบิ่งกันได้ครับแถวกุลาดนี่นะครับผม ทางนึงเขาเคยมาแล้วมาลงให้ครับ วิเชียรเสือทองนะครับเปิดป้ายให้วิเชียรเสือทองนะครับเนาะตั้งวิธีเก่าขามันนะเพิ่นให้ตั้งแค่เก่าขามันนี่เพิ่นเขาก็ตั้งเต็ม สมบูรณ์ครับ11ขา10ห้องเนาะครับเนาะ ทีมงานเขาก็ เสร็จ พักผ่อนกันได้นะครับเนาะมื้ออื่นยัง รอตกแต่งเวทีอีก นะครับ รอจะสอบครับตอนนี้ นักดนตรีมาเตรียมพร้อมเรียบร้อยย่างตา นักร้องนัก แสดงแดนเซอร์เนาะก็จะมาเต้นเนาะครับเนาะ จังไรก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้สำหรับพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ